อร่อยติดดาววันนี้จะพาไปทานอาหารที่คาเฟ่ที่แสนจะอบอุ่นไปด้วยความรัก จะเด็ดขนาดไหนไปชมกันเลยครับ มาที่เมนูแรกสปาเกตตี้กุ้งสับซอสมะเขือเทศเจ้าของร้านบอกว่าทุกครั้งที่คุณแม่ทำกลิ่นจะหอมโชยไปทั่วบ้านเลย จนลูกๆต้องรีบมารอที่โต๊ะอาหารเมนูนี้กลมกล่อมมากครับ เมนูต่อมากุ้งผัดพริกกะเหรี่ยง เมนูนี้ใช้พริกกะเหรี่ยงที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลและยังต้านสารอนุมูลอิสระและเซลล์มะเร็งได้ด้วยเหมาะกับสายสุขภาพมากๆครับ และอีกหนึ่งเมนูแกงส้มไข่ชะอมกุ้งสดไหลบัว เมนูนี้จัดเต็มไข่ชะอมมาเป็นก้อนแน่นๆเลยกุ้งสดเด้งไหลบัวกรอบน้ำแกงส้มเนี่ยกลมกล่อมครบเครื่องอร่อยจนต้องให้ห้าดาวไปเลยครับ
Wow.
และปิดจบด้วยเค้กมะพร้าวน้ำหอมบอกเลยว่าตัวเค้กเนี่ยเด้งดึงดึงดึงเลยส่วนมะพร้าวเนี่ยหอมสดชื่นละมุนมากๆ
Wow.
ผสมกับครีมนั้นลงตัวมากๆเลยครับ และที่ร้านยังมีเมนูให้เลือกทานอีกมากมาย รวมถึงบรรยากาศร้านก็แสนจะอบอุ่น และมีมุมถ่ายรูปให้เลือกถ่ายอีกมากมาย บรรยากาศสวยมาก ทั้งหมดนี้สามารถตามไปทานได้ที่ร้านคำรักตั้งอยู่เพชรเกษม สี่สิบแปด ครับ
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเต